หา power like this ทำไมจะไม่ดี ไม่ดีตรงไหนมันแต่ละโหมดมันต่างกัน ตอนนี้เราต้องการการเหวี่ยงการแกว่งละเพื่อที่จะหา power like this ทำไมจะไม่ดี ไม่ดีตรงไหน ปล่อย ปล่อยที่ ปล่อยก็คือเดี๋ยวของไม้มันจะซัดของมันเองตามองบอลนะหักแล้วปล่อยนะไม่ต้องพยายามตี ปล่อย นี่ อันนี้แจ๋ว แล้วปล่อย เนี่ยดันออกก็คือเอาไหล่ขวาแล้วเหวี่ยงเป็นเรือไวกิ้งไปปุ้งให้ไม้มันเหวี่ยงของมันให้มันเหวี่ยงสองลูกสุดท้ายเมื่อกี้ทีนี้มันมาได้หมดเลย ใช่ใช่หนูสามารถเหวี่ยงได้ถึงนี่เลยหักแล้วก็ใช้ไหล่แกว่งใช้ไหล่เหวี่ยงปุ๊บไปเลย ไม้จะพามาทำทั้งหมดเลย มันจะเป็นหน้าที่ของไม้ที่จะพาหนูมายืนตรงนี้อ้าวเซตหันไปแค่นี้เนี่ยอันที่เราสับอ่ะมันได้ประมาณ 75-80 ถ้าเราหนูเราแกว่งอันเนี้ยน่าจะถึงธงส้ม ประมาณ 90 เอาลองดูซิล่ะ หักหานเหวียง นี่ไงทำไมมันจะไม่ได้วะ